สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมานำเสนอฟังก์ชัน php นะคะ ค่ะ ฟังก์ชันที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือฟังก์ชัน substar นะคะ ค่ะ เรามาดูโค้ดกันเลยนะคะ ค่ะ นี่คือโค้ดของเรานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเซฟนะคะ save as ค่ะ เข้ามาเซฟใน Drive C นะคะ เข้ามาใน AppServ ค่ะ แล้วก็เข้ามาใน ดับเบิลยู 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 ค่ะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ ค่ะ จะตั้งชื่อไฟล์เป็น text หนึ่ง dot php นะคะ ใส่ฟันหนูกำกับด้วยนะคะ แล้วก็เซฟค่ะ ค่ะ เรามารันดูนะคะ เปลี่ยนเป็น text นะคะ ค่ะ ผลรันออกมาเป็น F นะคะ ค่ะที่ออกมาเป็น F นะคะก็คือ sub star นี้จะใช้ดึงข้อความตั้งแต่ตำแหน่งที่กำหนดตามจำนวนที่กำหนดนะคะ ตำแหน่งที่กำหนดก็คือลบหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้จำนวนที่กำหนดจะเป็น F นะคะผลรันออกมาก็จะได้ F ค่ะ ค่ะมาดูโค้ดต่อไปเลยนะคะ คือโค้ด sub sub star con นะคะ ค่ะนี่ก็คือโค้ดของ sub star con นะคะ ค่ะ เรามาเซฟกันนะคะ save as ค่ะ ก็เข้ามาในไดรฟ์ C นะคะ เข้ามาใน AppServ ค่ะ ใน World Wide Web นะคะ มาที่โฟลเดอร์เดิมนะคะ ก็คือ text แล้วก็มาเซฟเป็น text สองนะคะ php นะคะ แล้วก็ใส่ฟันหนูกำกับด้วยนะคะ จากนั้นเราก็มาเซฟค่ะ ค่ะ เรามาดูผลรันกันนะคะ เปลี่ยนจากเทคหนึ่งเป็นเทคสองนะคะ ค่ะ ผลรันออกมาก็คือหกนะคะ ที่ได้หกนะคะ sub star con นี้ก็คือจะ ใช้นับจำนวนตัวอักษรที่กำหนดในสตริงนะคะ ค่ะ เราเรากำหนดตัวอักษรก็คือจุดนะคะ ก็คือหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผลรันก็ออกมาเป็นหกนะคะ ค่ะสำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอฟังก์ชันเพียงเท่านี้ค่ะเขา stop ไปล่ะ ป้า stop ล่ะ
อ้าวเวรละ